เวกเตอร์ที่เท่ากัน ขนานกัน และนิเสธของเวกเตอร์ใน 2D ก็จะมี 3 หัวข้อย่อยนะคะ หัวข้อที่ 1 การนิเสธของเวกเตอร์ หัวข้อที่ 2 เวกเตอร์ที่เท่ากัน และหัวข้อที่ 3 เวกเตอร์ที่ขนานกัน เรามาดูหัวข้อแรกกันเลยค่ะ การนิเสธของเวกเตอร์ เวกเตอร์ u จะมี a เป็นจุดเริ่มต้น และ b เป็นจุดปลาย ส่วนเวกเตอร์ลบ u จะมี b เป็นจุดเริ่มต้น และ a เป็นจุดปลาย ดังรูปนี้ค่ะ ซึ่งเราจะเห็นว่าเวกเตอร์ลบ u จะมีขนาดเท่ากับเวกเตอร์ u แต่มีทิศทางตรงข้ามค่ะ เราไปดูสื่อ Geogebra กันเลยค่ะ ค่ะ เรามาดูนิเสธของเวกเตอร์กันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกก็คือ สร้างเวกเตอร์ u ขึ้นมาค่ะ โดยเราจะได้ว่าพิกัดของเวกเตอร์ u จะเท่ากับ 4.46 2.56 ค่ะ ดังนั้นสเต็ปที่ 2 เราก็จะพิจารณาหาเวกเตอร์ที่มีขนาดเท่ากัน แต่มีทิศทางตรงกันข้าม พอเราพิจารณาเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะลากเวกเตอร์มาค่ะ ซึ่งเราก็จะได้เวกเตอร์ i ที่มีพิกัดลบ 4.46 ลบ 2.56 ค่ะ ดังนั้นสเต็ปที่ 3 นะคะ เราก็จะพิจารณาว่าเวกเตอร์ u มีขนาดเท่ากับเวกเตอร์ i และมีทิศทางตรงข้ามหรือไม่ ถ้ามีทิศทางเท่ากัน และทิศทางตรงข้ามแสดงว่าเป็นนิเสธกันค่ะ เราก็จะมาดูเวกเตอร์ u กับเวกเตอร์ i ตรงนี้นะคะ ซึ่งเวกเตอร์ u ก็จะมีทิศเป็นบวก เวกเตอร์ i ก็จะมีทิศทางเป็นลบ นี่ค่ะ เห็นเครื่องหมายลบตรงนี้ไหมคะ ก็แสดงว่าเป็นนิเสธกันค่ะ แล้วเวกเตอร์ u กับเวกเตอร์ i มีขนาดที่เท่ากัน ในสื่อนี้นะคะ เราก็จะลองเลื่อนดูค่ะว่าเป็นนิเสธกันหรือไม่ ซึ่งเราก็จะเห็นไหมคะว่า พิกัด x ของเวกเตอร์ u จะเป็นลบ 0.77 พิกัด x ของเวกเตอร์ i จะเป็น 0.77 พิกัด y ของเวกเตอร์ u เป็น 2.05 พิกัด y ของเวกเตอร์ i เป็นลบ 2.05 ดังนั้นแสดงว่าเวกเตอร์ u กับเวกเตอร์ i มีขนาดเท่ากันแต่มีทิศทางตรงกันข้าม แสดงว่าเป็นนิเสธกันค่ะ เวกเตอร์ที่เท่ากัน เวกเตอร์ 2 เวกเตอร์เท่ากันก็ต่อเมื่อเวกเตอร์ทั้งสองขนานกัน มีทิศทางเดียวกัน และมีขนาดเท่ากัน จุดเริ่มต้นของเวกเตอร์ไม่จำเป็นต้องอยู่ที่เดียวกัน สิ่งสำคัญคือทิศทางและขนาด เราเขียนได้ว่าเวกเตอร์ u เท่ากับเวกเตอร์ v ถ้าเวกเตอร์ทั้งสองเท่ากัน จะได้ดังรูปนี้ค่ะ ซึ่งเราก็จะเห็นว่าเวกเตอร์ u และเวกเตอร์ v มีทิศทางและขนาดที่เท่ากันค่ะ บทนิยามนะคะ 1. ถ้าเวกเตอร์ u เท่ากับ ai บวก bj และเวกเตอร์ v เท่ากับ ci บวก dj เป็นเวกเตอร์ในระบบพิกัดฉาก 2 มิติแล้ว เวกเตอร์ u เท่ากับเวกเตอร์ v ก็ต่อเมื่อ a เท่ากับ c และ b เท่ากับ d ค่ะ 2. ถ้าเวกเตอร์ u เท่ากับ a1i บวก b1j บวก c1k และเวกเตอร์ v เท่ากับ a2i บวก b2j บวก c2k เป็นเวกเตอร์ในระบบพิกัดฉาก 3 มิติแล้ว เวกเตอร์ u เท่ากับเวกเตอร์ v ก็ต่อเมื่อ a1 เท่ากับ a2 b1 เท่ากับ b2 และ c1 เท่ากับ c2 ค่ะ ไปดูสื่อ Geogebra กันเลยค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการใช้สื่อกันเลยนะคะกำหนดให้ a นะคะเป็น2 ลบ 1 b ลบ 1 0 c 5 3 และ d นะคะเป็น2 4 นะคะ อยากทราบว่าเวกเตอร์ AB เนี่ยเท่ากับเวกเตอร์ CD หรือเปล่านะคะ อันดับแรกเนี่ยเราก็จะต้องมาหาเวกเตอร์ AB แล้วก็เวกเตอร์ CD ก่อนใช่ไหมคะ แล้วก็พิจารณาว่า2เวกเตอร์นี้เท่ากันหรือเปล่านะคะ วิธีทำนะคะเนี่ยให้เรามาตรงสไลด์ที่อยู่ฝั่งซ้ายมือนะคะ ให้เราเลื่อนสไลด์ลงมา1ครั้งค่ะ ก็จะได้เป็นวิธีทำเวกเตอร์ AB เท่ากับลบ1ลบ2ซึ่งก็คือปลายลบต้นใช่ไหมคะลบ1ลบ2และ0ลบลบ1ปลายลบต้นก็จะเป็น0ลบลบ1ค่ะ ดังนั้นเวกเตอร์ AB ของเราก็จะเท่ากับลบ3ลบลบ3 1นะคะ แล้วเสร็จแล้วเราก็จะมาหาเวกเตอร์ CD นะคะ ให้เราเลื่อนสไลด์ที่อยู่ฝั่งขวามือลงมาเหมือนกันค่ะ ก็จะเป็นเวกเตอร์ CD นะคะ ก็จะเท่ากับ2ลบ5ปลายลบต้นนะคะ2ลบ5 4ลบ3 4ลบ3ค่ะ ดังนั้นเราก็จะได้เวกเตอร์ CD ของเราก็จะเท่ากับลบ3 1ค่ะ จะเห็นได้ว่าเวกเตอร์ AB และเวกเตอร์ CD เนี่ยเท่ากันเลยใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกราฟกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูเวกเตอร์กันเลยนะคะ เพื่อจะให้เห็นภาพที่ชัดขึ้น นี่ เห็นไหมคะว่าเวกเตอร์ AB และ CD เนี่ยจะมีทิศทางเดียวกันเลยนะคะ แล้วก็จะมีขนาดที่เท่ากันค่ะ ต่อมานะคะ ถ้าเราอยากจะเปลี่ยนโจทย์ล่ะคะ โดยที่เราจะสุ่มโจทย์นะคะ ให้เราเลื่อนสไลด์ขึ้นไปเหมือนกับให้กลับไปเหมือนเดิมเลย เสร็จแล้วกดตรง start ตรงนี้นะคะ จะเห็นได้ว่าโจทย์นะคะจะทำการสุ่ม A B C D ขึ้นมาให้เราใหม่นะคะ โดยเป็นการสุ่มตัวเลขขึ้นมาค่ะ เสร็จแล้วเราก็มากด stop นี่เห็นไหมคะว่าชุดข้อมูลนะคะก็จะเปลี่ยนไป วิธีทำนะคะทำเหมือนเดิมเลย ให้เราเลื่อน สไลด์ลงมานะคะ ก็จะเป็นเวกเตอร์ AB นะคะ ก็จะเท่ากับ 0 ลบลบ 5 แล้วก็ 4 ลบ 1 ค่ะ ดังนั้นเวกเตอร์ AB ของเราก็จะเท่ากับ 5 3 ค่ะ ต่อมา หาเวกเตอร์ CD เหมือนเดิมใช่ไหมคะ ก็เลื่อนลงมา เวกเตอร์ CD ก็จะเท่ากับ 2 ลบ 4 แล้วก็ 3 ลบลบ 5 ค่ะ ดังนั้นเวกเตอร์ CD ก็จะเท่ากับ ลบ 2 8 นะคะ จะเห็นได้ว่า 2 เวกเตอร์นี้นะคะ ไม่เท่ากันเลยค่ะ ไม่เท่ากันยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกราฟกันเลย นี่ อันนี้เป็นเวกเตอร์ AB ส่วนนี้เป็นเวกเตอร์ CD นะคะ จะเห็นได้ว่าเวกเตอร์ 2 เวกเตอร์นี้นะคะ มีทิศทางกันคนละทิศทางเลยนะคะ แล้วก็มีขนาดที่ไม่เท่ากันด้วยนะคะ นี่สามารถมองเห็นได้ชัดเจนเลย เดี๋ยวเราจะลองสุ่มอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ Start ก็ stop จะเห็นได้ว่า มันจะทำการคำนวณให้เราโดยเสร็จสรรพเลยนะคะ แล้วเราก็มาดูกราฟดู นี่จะเห็นได้ชัดเจนเลยนะคะว่า2เวกเตอร์นี้เนี่ยมีทิศทางคนละทิศทางเลยนะคะ แล้วก็ขนาดเนี่ยไม่เท่ากันเลย ค่ะ แล้วถ้ากรณีที่เราอยากจะกำหนดโจทย์เองนะคะ เราสามารถทำได้นะคะ โดยการ เลื่อน ฝั่งซ้ายมือออกมานะคะนี่เลื่อนแถบออกมา ก็จะได้เป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ เสร็จแล้วเห็นสังเกตตรงนี้นะคะ สไลด์ A B C D E F G H นี่นะคะ ให้เราสามารถเลื่อนได้นะคะ เลื่อนซ้ายเลื่อนขวานี่ก็จะเห็นได้ว่า มันก็จะทำการเปลี่ยนให้เรานะคะ มันก็จะทำการเปลี่ยนจุดให้เรา อย่างเช่นถ้าเราอยากให้มันเป็น 4 ให้เราก็เลื่อนมาตรง 4 ตรงนี้ สังเกตตรงนี้ค่ะ แล้วก็อยากให้เป็น B เป็น -5 เราก็สามารถทำได้นะคะ เราสามารถเปลี่ยนไปได้เรื่อยๆเลย แล้วก็เห็นว่าตัวเลขนะคะก็จะมีการคำนวณ ที่เปลี่ยนไปนะคะ ก็จะมีการคำนวณให้เราเลย เราสามารถเลือกได้นะคะ ค่ะ สำหรับอันนี้นะคะก็จะเป็นขีดบนและขีดล่างนะคะ หรือว่า ค่าต่ำสุดสูงสุดนะคะ ก็จะอยู่แค่ -5 ถึง 5 นะคะ แต่ว่าเราสามารถเปลี่ยนได้นะคะ โดยให้เรากด 3 จุด 3 จุดตรงนี้ แล้วก็มาตรงที่การตั้งค่านะคะ สไลเดอร์นี่เห็นไหมคะว่าจะบอกว่าค่าต่ำสุดนะคะ เราสามารถเพิ่มได้ให้เป็น 10 ก็ได้ค่ะ อย่างเช่น 10 10 กับ 10 นะคะนี่ แล้วก็กดกากบาทออกเลย เห็นไหมคะว่ามันจะทำการเปลี่ยนให้เรานะคะ เมื่อกี้เราเปลี่ยนตรง ไหนนะ นี่ เมื่อกี้เราทำการเปลี่ยนตรงนี้ใช่ไหมคะ นี่ก็จะเป็นเลื่อนให้เราไป มันก็จะเปลี่ยนให้เราไปถึงจนถึง 10 เลยนะคะ นี่เห็นไหมคะ ลองสตาร์ทอีกรอบนึง มันก็จะทำการคำนวณให้เราเลยค่ะ แล้วก็จะมีกราฟให้ด้วยนะคะ เนี่ย เราจะเห็นได้ว่าสำหรับวิชาคณิตศาสตร์นะคะ เป็นวิชาที่เป็นนามธรรมนะคะ ดังนั้นเราก็จะต้องพยายามหาสื่อการเรียนการสอนนะคะ ที่ทำให้นักเรียนมองเห็นภาพที่เป็นรูปธรรมมากยิ่งขึ้นนะคะ เพื่อให้ทำให้เกิดความเข้าใจในเรื่องที่เรียนมากยิ่งขึ้นค่ะ
เวกเตอร์ที่ขนานกัน บทนิยามนะคะ เวกเตอร์ที่ขนานกัน คือเวกเตอร์ที่มีทิศทางเดียวกัน หรือมีทิศทางตรงกันข้าม ทฤษฎีบทกำหนดให้เวกเตอร์ u ไม่เท่ากับ 0 และเวกเตอร์ v ไม่เท่ากับ 0 จะได้ว่าเวกเตอร์ u ขนานกับเวกเตอร์ v ก็ต่อเมื่อมีจำนวนจริง a ไม่เท่ากับ 0 ซึ่งทำให้เวกเตอร์ u เท่ากับ a คูณเวกเตอร์ v ค่ะ ดังรูปค่ะ ไปดูสื่อ Geogebra กันเลยค่ะ
ค่ะ มาถึงช่วงนี้นะคะ เราจะมาดูวิธีการใช้สื่อในหัวข้อการขนานกันของเวกเตอร์นะคะ จากบทนิยามที่กล่าวมาข้างต้นที่ว่าเวกเตอร์ที่ขนานกันคือเวกเตอร์ที่มีทิศทางเดียวกัน หรือมีทิศทางตรงกันข้าม และทฤษฎีบทกล่าวว่ากำหนดให้เวกเตอร์ u เนี่ยไม่เท่ากับ 0 และเวกเตอร์ v เนี่ยไม่เท่ากับ 0 จะได้ว่า u ขนานกับ v ก็ต่อเมื่อมีจำนวนจริง a ไม่เท่ากับ 0 ซึ่งทำให้เวกเตอร์ u เท่ากับ a คูณเวกเตอร์ v นะคะ ซึ่งในที่นี้เราจะให้เวกเตอร์ 1 เท่ากับเวกเตอร์ e แล้วอีกเวกเตอร์1เนี่ยเท่ากับเวกเตอร์ f ซึ่งก่อนอื่นนะคะ เราจะทำการสุ่มเวกเตอร์ e ก่อนนะคะ นี่นะคะ เราก็จะได้ว่าเวกเตอร์ e และเวกเตอร์ f เนี่ยขนานกันนะคะ แต่ว่าค่าสเกลาหรือค่า k ที่จะมาคูณ e แล้วทำให้ e เนี่ยเท่ากับเวกเตอร์ f เราจะดูจากตรงนี้นะคะ ก็ดู k เท่ากับ 3 และที่นี้เราจะได้ว่าเมื่อนำ k เท่ากับ 3 มาคูณกับ e เวกเตอร์ e นะคะ ก็จะได้เท่ากับเวกเตอร์ f นะคะเมื่อค่า k เนี่ยเป็นจำนวนเต็มบวก ก็จะได้ว่า e และ f เนี่ยมีทิศทางเดียวกันนะคะ ก็คือขนานกันในทิศเดียวกันนะคะ แต่สมมุติว่าถ้าเราเปลี่ยนค่า k นะคะ มาที่จำนวนเต็มลบ เช่นลบ4จะเห็นไหมคะ e และ f ขนานกัน โดยที่ค่าสเกลาที่จะมาคูณ e แล้วจะทำให้เวกเตอร์เท่ากับเวกเตอร์ f นะคะ แต่ว่าในที่นี้เมื่อ k เป็นจำนวนเต็มลบ ค่า e และ f เวกเตอร์ e และเวกเตอร์ f จะขนานกันในทิศทางตรงกันข้ามค่ะ
สามารถดาวน์โหลดสื่อจาก QR Code นี้เลยค่ะ